ก่อนมากลัวมากค่ะ กลัวว่าจะทำไม่ได้ พูดไม่ได้ แต่พอมาแล้ว ได้มากกว่าที่คิด คิดว่าจบหลักสูตรนี้ไป คงพูดน้ำไหลไฟดับอะค่ะ
ก็คือก่อนมานะคะเราคิดว่าเราทำงานเป็นอยู่แล้วเพราะเราทำงานทุกวันเราคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรมากมายกว่านี้ เมื่อมาลำดับความคิดเราดีขึ้น เอาไปใช้ประโยชน์ได้แน่ค่ะเพราะอย่างน้อยๆทุกครั้งที่เราพูดกับ ผู้มุ่งหวังของเราน่าจะเจอผู้ร่วมทำธุรกิจได้ง่ายขึ้น เพราะเราขายโอกาสเป็นมากขึ้นไม่ใช่ขายสินค้าอย่างเดียวค่ะขอบคุณค่ะ
เข้ามาเรียนคอร์สนี้นะคะ คือรู้ตัวเองแล้วคือพูดไม่รู้จักบริษัทมากเท่าไหร่ แต่ พอมาวันนี้ก็คือรู้แล้วว่าตัวเองต้องอ่านอะไรเพิ่มเติม ต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ควรพูดอะไร สปอนเซอร์ยังไง แนะนำผลิตภัณฑ์ยังไง ขอบคุณค่ะ
นะคะ ก็คือ ไม่มีทิศทางในการทำงานทำสเปะสปะไปหมด ไม่รู้จะชักจูงคนยังไงอะค่ะ ก็คือได้แต่ขายของพูดสินค้าดีเป็นเซลล์อย่างดีเลยค่ะ แต่ว่าขายธุรกิจไม่ได้ ค่ะ หลังจากที่วันนี้อบรมเสร็จก็มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็มีแนวทางเหมือนกับว่ามีเข็มทิศที่จะออกไปแนะนำคนให้มาทำธุรกิจแอดเวลมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนมานะคะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็กลัวว่าทำไม่ได้ แต่ มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของเรา แล้วก็ได้รู้ถึง ข้อผิดพลาดของเราว่าเราจะต้องเอาไปแก้ไขปรับปรุงตัวเองยังไง ขอบคุณค่ะ
มาเป็นคนจับไมค์ไม่ได้ แค่ถามปากเปล่าก็สั่นแล้ว แต่วันนี้กลับไปกล้าแล้วครับ กล้าชนกับทุกคนกล้าเข้าหาลูกค้ามากกว่าเดิมครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ต้อง บอกว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยครับ แล้วก่อนที่จะมานี่ก็คิดเหมือนกันว่าวันนี้เราจะโดนอะไรบ้าง จะได้เรียนรู้อะไรบ้าง ซึ่งมันเป็นสิ่งดีนะครับ คือได้เราเรียนรู้ทักษะในการพูด ได้อบรมแบบนี้ ซึ่งถ้ามีโอกาสต่อๆไปผมก็อาจจะมาอีก คือมันทำให้เรา คือพัฒนาไปเรื่อยๆ เราจะได้ไปติดต่อลูกค้าหรืออะไรเนี่ยในการพูดหลายๆอย่าง ซึ่งบางครั้งเนี่ยผมประหม่าผมบอกตรงว่าผมประหม่าเกี่ยวกับการจับไมค์มาก แต่ได้ผมไปพูดเชื้อเชิญในการที่คนซื้อสินค้าผมกล้าพูด แต่ตรงเนี้ยมันทำให้ผมได้ว่า ดีมากขึ้นคือผมที่จะกล้ากับมัน ขอบคุณมากครับ
ก่อนมาหนูก็ตื่นเต้นค่ะ ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าจับไมค์ ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงตอนนี้ค่ะ คิดว่าการพูดการขาย มันจะเหมือนกันเหมือนกับขายของ พอหลังจากได้อบรมแล้วหนูก็ มีความมั่นใจกว่าเดิม มีหลักการพูดค่ะ
ค่ะก่อนมานะคะ เอาเป็นว่าก่อนเลยดีกว่าไม่เคยให้ความสำคัญกับการอบรมของบริษัทเลยเพราะคิดว่างานตัวเองทำเป็นขายเป็นการที่หลีกเลี่ยงการอบรมคือสิ่งที่กลัวที่สุดคือการจับไมค์ค่ะ จับไมค์แล้วต้องโดนออกมาพูดหน้าเวทีตรงนี้แหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้หนีการอบรม ให้มาเรียนรู้เรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียนเองได้เดี๋ยวทำเองได้ จนถึงณวันนี้เข้าใจแล้วค่ะว่า ทุกหลักสูตรทุกการอบรมของ a d w e l l สำคัญมากที่ในการทำงานตรงนี้แล้วก็ เป็นอะไรที่ไม่เคยพบ แล้วก็ไม่เคยเจอจากบริษัทไหนเลยในการอบรมในแต่ละครั้ง เคยพบในของวันดีมวันทีมแล้วแต่การอบรม ก็ยังสำคัญเหมือนวันดีมวันทีมอีกขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณอยากขอบคุณ GM กนภัทร แล้วก็คุณปัทมาอภัยวัน ที่เป็น คนผลักดัน ให้มันเรียนถ้าสองท่านนี้ไม่ได้ให้โอกาสก็ยังไม่ให้ความสำคัญกับการเรียนของทางบริษัทอยู่เหมือนเดิมค่ะแล้วก็สัญญาค่ะอาจารย์จะพยายามปรับปรุงให้ดีที่สุดในเรื่องของการจับไมค์แล้วกล้าพูดบนเวทีค่ะ
จากความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ ตัวหนูเองหนูเป็นคนที่พูดสับสนวกไปวนมา คือว่าเราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นคุยกับลูกค้ายังไง เราพูดไปพูดมาลูกค้าก็งง แต่ในวันนี้เราจะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ก็ได้เรียนรู้ว่าเราต้องเริ่มต้นแบบไหน แล้วมี จุดจบลงแบบไหน ในการที่เราไปสปอนเซอร์คนค่ะ ขอบคุณค่ะ